สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมารีวิววิธีการเขียนกันคิ้วแล้วก็เขียนคิ้วนะคะ โดยเรามีนางแบบรับเชิญมาด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้นางแบบของเราเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพี่ตานางแบบของเรานะคะ ดูที่คิ้ว นี่นิดนึง คิ้วก็คือจะขนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนกันกันเลย มันมืดเนาะ หันทางนี้หน่อยมา เพราะว่ามือมันบัง
ไปแล้วนะ
อ่ะ
อ่า
แสงมันตกนะคะ ก็กันตามรูปคิ้วนะคะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง แต่ว่าวันนี้เราลืมทาเล็บนะ คอนเซ็ปต์ของเราต้องเล็บเขียวเล็บน้ำเงิน อีกข้างนึงก็เหมือนกันนะคะ ก็กันช่วงด้านบนก่อน เล็มเล็กน้อยนะคะ ตรงที่มันยาวเกิน โอเค ข้างนี้เล็มแล้ว เขียนเลยเนาะ เขียนต่อเลย ก็เขียนตามรูปคิ้วที่กันง่ายๆเลย อุ๊ยขอโทษค่ะ สวยละ สีเดียวกับสีผมเลย ก็จะเป๊ะเวอร์แล้วนางแบบเรา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคราวหน้ามาจะทำอะไรดี คิดไม่ออก <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย